ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ผมขออนุญาตเรียนสอบถามนะเพราะว่าวันนี้เราเพิ่งจัดงานสัมมนา Social Network Security awareness จาก PTTGC เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ในเบื้องต้นจะขออนุญาตให้แนะนำตัวนิดนึงก่อนว่า ชื่ออะไรแล้วก็ทำงานอยู่ที่ไหนนะครับ
ค่ะก็ชื่อสุชาดาบุตรนาคนะคะเป็นนักวิจัยอยู่ที่สถาบันวิจัยและเทคโนโลยีปตทที่วังน้อยค่ะ
โอเคนะครับ คราวนี้เนี่ยก่อนที่เราจะเข้ามาฟังงานสัมมนานะครับ เรามีความตั้งใจหรือว่าอยากจะมาฟังอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ก็จริงๆก็ตามหัวข้อเรื่องและจุดประสงค์เลยว่าเรื่อง security awareness นะคะเพราะว่า รู้สึกว่าไม่ค่อย safe ตั้งแต่ใช้ Facebook ช่วงปีที่ผ่านมาอะไรเงี้ยค่ะว่ารู้สึก เหมือนถูกล่วงล้ำ privacy <laughs> เยอะเหมือนกันเพราะว่าจริงๆก็ฟังคอร์สที่แล้วด้วยเหมือนกันว่าเรื่องการ
อืม
hack password อะไรอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็แล้วก็รู้สึก อีกอันหนึ่งก็คือปกติใช้ Facebook อะไรพวก Social Network อยู่แล้ว Hi5 อะไรเงี้ยค่ะเริ่มรู้สึกว่า สมัยก่อนไม่เคยคิดว่าจะ เป็น point หรือว่าอะไรหรือว่ามันจะมีอันตรายอยู่เพราะว่าเราก็โพสต์เราก็มีเพื่อนเยอะแยะมากมายแล้วก็โพสต์อะไรสนุกสนานแต่บางทีการโพสต์ของเรามันเหมือนอาจจะไป ทำให้คนอื่นเข้าใจผิดแล้วคิดว่าเป็น ไปหาเรื่องเขาหรือว่าไปอะไรอะไรเงี้ยค่ะแล้วมันก็จะมีผลตามมาคนเข้าใจผิดคิดว่าเราเป็นนู่นนี่นั่นเป็นแง่ร้ายตลอดก็เลยคิดว่า ก็หลังๆก็ มา limit การใช้ ของตัวเองว่าควรใช้ยังไงแล้วก็อาจจะพยายามป้องกันในเรื่อง security ที่เวลาคนอื่นมา add หรือว่าคนอื่นมาคอมเมนต์อะไรเงี้ยค่ะก็พยายามตรงนี้แต่ที่สำคัญอยากมาฟังตรงนี้ก็เรื่องเกี่ยวกับ privacy อะไรพวกเนี้ยค่ะเรื่องการ set security พวกนี้
เพราะว่าตอนนี้เราเริ่มเข้าใจมากขึ้นว่าโลกสังคมออนไลน์ที่เป็น Facebook เนี่ยมันเริ่มใกล้ตัวกับสังคมที่เป็นชีวิตประจำวันเรามากขึ้นถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
สังคมออนไลน์ปัจจุบันก็ เราแบ่งไม่ได้เลยใช่ไหมว่านี่เป็นกลุ่มเพื่อน
ใช่
กลุ่มครอบครัวกลุ่มทำงานการที่เราไปโพสต์ไปหนึ่งข้อความเนี่ยมันไปหาทุกคนเลย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วพอเราฟัง3ชั่วโมงเสร็จสิ้นไปปุ๊บเนี่ยนะครับเรามีวิธีการป้องกันอะไรที่ เดี๋ยวจะกลับบ้านไปทำเลยใช้เลย
คิดว่าอย่างแรกก็คือเรื่อง password คิดว่าจะเป็น
อืม
จะไปใช้ HTTPS
จะเข้าเว็บไซต์ที่เป็น HTTPS ตอนล็อกอิน
เข้าเว็บไซต์ที่เป็น ตอน login อะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าแล้วก็
อันที่หนึ่งเลย
อีเมลบริษัทอะไรเงี้ยก็คงจะเปลี่ยน password บ่อยขึ้นเพราะบางทีก็ไปเข้าที่อื่นที่ไม่ใช่คอมพิวเตอร์ตัวเองเยอะเหมือนกัน
อ๋อเข้าตาม Wi-Fi ที่อื่น
ที่อื่นหรืออะไรอย่างนี้นอกบริษัทอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เรื่องจริงๆเรื่อง
นอกบริษัท ครับ
Social Network ใน Facebook ก็ set privacy ไว้พอสมควรอยู่แล้ว แต่ทีนี้ก็เพิ่งทราบจากทางนี้ว่าจริงๆแล้วถ้ามันอัปเดตเวอร์ชันใหม่ไอ้ที่เซตไว้มันอาจจะ
มันจะมีการปรับปรุงระบบอยู่เรื่อยๆนะครับ
หลุดไปอะไรเงี้ยค่ะ ก็อาจจะต้องไปเช็คดูไว้เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คิดว่าก็คงทำได้ประมา
ได้
ณนี้
เพราะฉะนั้นก็แปลว่า
ค่ะ
พอฟังจบแล้วเราเริ่มสรุปได้ไหมครับว่า Social Network มันดีหรือไม่ดียังไง
ก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียค่ะจริงๆชอบมากตอนแรกเลยที่ว่ามัน
เอาข้อดี ครับ
ทำให้เพื่อนหลายๆกลุ่ม คือเราก็มีเพื่อนหลายๆกลุ่มแล้วก็สามารถคุยมี topic หนึ่งแล้วก็คนอื่นหลายๆคน
มาแชร์ไอเดีย
มาแชร์ไอเดียกัน เพราะเราก็คิดแต่ในด้านบวกตลอด
ครับ
ที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าหรือว่าอาจจะมีข่าวๆอย่างที่เมื่อกี้ทางวิทยากรบอกเรื่อง
ครับ
แผ่นดินไหวหรือตอนนั้นสึนามิรู้ก็จาก Facebook เนี่ยค่ะเพราะเราก็สนุกสนานหรือว่าเพื่อนเป็นอะไรยังไงเราก็จะมองในแง่ดีตลอดเวลา
ครับ แล้วส่วนข้อเสียนี่คือ
พอส่วนข้อเสียนี่กลายเป็นว่าบางที มาโพสต์
อาจจะเดือดร้อนได้
เรา มันเป็นสอง
ดาบสองคม
ดาบสองคมอะค่ะบางทีโพสต์อย่างนึงอาจจะหมายความอย่างนึงเราอยากจะสื่อกับคนกลุ่มนึงแต่คนอีกกลุ่มนึงไปแปลว่า
เข้าใจผิด
เราเนี่ยตั้งใจจะ ทำความชั่วร้ายเสื่อมเสียหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเราก็ไม่ได้เราไม่ได้คิดถึงตรงนั้นเลยเราคิดแต่แง่ดีตลอดอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้ก็จะได้ระวังตัวมากขึ้นในตรงนั้น
อืมโอเค อาจจะ ครับ โอเค
ค่ะ
คำถามสุดท้ายนะครับก็คือว่าเราอยากจะให้ฝากกับคนที่ไม่ได้เข้างานสัมมนาในวันนี้ว่าเราอยากจะบอกอะไรเขาบ้างครับ
ก็ให้มาฟังตรงนี้ก็ดีนะคะก็เป็น เหมือนความรู้อะไรที่คือส่วนใหญ่งาน ชีวิตประจำวันเราก็ เดี๋ยวนี้ทุกคนก็เริ่ม มี account คือมาใช้ Social Network มากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็ เหมือนกับเป็นประโยชน์ในการที่จะใช้มันได้อย่างถูกต้องและปลอดภัยมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
ปลอดภัยมากขึ้น
ก็อยากจะชักชวนทุกคนถ้ามีโอกาสก็มาฟัง
โอเคได้ขอบคุณมากนะครับ
อะไรเงี้ยค่ะก็สนุกดีค่ะขอบคุณค่ะ